เอาล่ะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูทีมตัวละครสำหรับเนโกะมาตะกันนะครับ สายกายภาพนั่นเองนะครับผม โดยวันนี้ผมจะจัดไว้อยู่ สาม ตัวละครหรือ สี่ ตัวละครนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครเนโกะมาตะนะครับผมเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างจะไม่ได้แรงมากถึงมากที่สุดนะครับ ถ้าเทียบ damage จริงๆสายกายภาพนะผมว่าคอลีนยังแรงกว่าเลย แต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเนโกะมาตะนะครับผม เนโกะมาตะนั้นจะอยู่ได้หลายทีมนะครับ โดยทีมแรกที่เนโกะมาตะจะอยู่ได้นะครับ นั่นก็คือแอนบีครับ เนโกะมาตะครับผม แล้วก็โคลีนนั่นเองนะครับซึ่งทีมนี้อาจเป็นทีมสายฟรีเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่ง แอนบีนั้นนะครับจะทำหน้าที่เป็นตัว stun หลักของทีมเลยนะครับ เพราะว่าทีมนี้ต้องเน้น stun ให้โคลีนออกมาทำ damage มากที่สุด ซึ่งเนโกะมาตะก็เป็นตัวทีมที่ทำสถานะ stun ได้ง่ายมากๆนะครับผมสำหรับเนโกะมาตะด้วยนะฮะเอาล่ะครับอีกทีมหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงไม่ได้นั่นก็คือพี่เสือขาวของเรานั่นเองนะครับผมพี่เสือขาวหรือเรียกอย่างว่าพี่ไลคาออนนั่นเองนะครับโดยไลคาออนเล่นกับเนโกะมาตะแล้วก็โคลินนั่นเองนะครับบังบูที่เราจะใช้ใช่ไหมครับผมนั่นก็คือถ้าเป็นทีมของพี่ไลคาออนนะครับนั่นก็คือบัตเลอร์นั่นเองนะครับบัตเลอร์จะช่วยในการรี energy ได้ไวขึ้นนะครับผมส่วนบังบูรองผมแนะนำเป็นซูโมบูนั่นเองนะครับซูโมบูจะเพิ่มในการติด stun ได้ง่ายขึ้นซูโมบูนี่คืออ่าเป็นบังบูรองที่เก่งเกือบที่สุดแล้วล่ะสำหรับทีม stun นะครับเรามาดูดีกว่าว่าแต่ละตัวมีหน้าที่อะไรบ้างในของแต่ละทีมนะครับผมนั่นก็คือตัว แอนบี นะครับผมตัว แอนบี เป็นตัวธาตุสายฟ้าก็จริงแต่สามารถอยู่ได้กับทุกทีมเลยนะเพราะว่า แอนบี สามารถใส่เป็นตัวเดียวได้เพื่อเอา stun นั่นเองนะครับในกรณีเราไม่มีไลคาออนนะครับเราสามารถใช้ แอนบี ได้แต่ถ้ามีไลคาออนไปเล่นไลคาออนดีกว่านะครับผมเก่งกว่าเยอะเลยโดยคุณสมบัติพิเศษของ แอนบี นะครับเมื่อมีตัวละครในทีมหรือมี attribute ที่ตรงกันนะครับหรือฝ่ายเดียวกันจะทำให้เขา dodge แล้วตีครับผมได้ energy คืนมานะครับ skill นี้จะรีทุกห้าวินั่นเองนะครับสำหรับ แอนบี ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับถัดไปครับผมนั่นก็คือเนโกะมาตะนั่นเองนะครับเนโกะมาตะนั้นจะขึ้นชื่อเรื่องความพิ้วเลยนะครับ skill ของเขาก็คือเมื่อเขา dash แล้วตีคืนนะครับผม dash แล้วตีคืนจะทำให้ skill อี เอ็กซ์ แรงขึ้นนั่นคือ skill ตัว E นั่นเองของเนโกะมาตะนะถัดไปครับเป็นโคลินนะครับผมโคลินนั้นจะเหมือนตัวอื่นๆนั่นก็คือถ้าศัตรูติด stun หรือล้มนะครับผมโคลินจะทำ damage แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เงื่อนไขในการใช้ skill นี้ครับผมเพื่อนๆในทีมต้องเป็นทีมของพ่อบ้านนั่นเองนะครับทีมพ่อบ้านนั่นก็คือไลคาออนหรือไม่ก็เป็นสายกายภาพเหมือนกันมีแค่สองตัวก็สามารถปลดล็อกเรื่องตัวนี้ได้แล้วสำหรับ passive ตัวนี้นั่นเองนะครับตัวไลคาออนก็เป็นตัวที่เก่งครับไลคาออนก็จะเป็นตัวธาตุน้ำแข็งสามารถเล่นกับทีมนี้ได้โดยที่ไปเป็นสองตัวพ่อบ้านนะครับผมแล้วก็จะมีกายภาพสองตัวน้ำแข็งหนึ่งตัวนะครับผมโดยไลคาออนนะครับทุกครั้งที่ทำให้ศัตรูมึนงงนะครับผมตัวคูณ damage มึนงงจะเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้โกงมากๆนะครับสำหรับพี่ไลคาออนนั่นเองนะครับผมมาดู gameplay ดีกว่าครับเข้ามาโหมดนี้จะเป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับเพื่อนๆวิธีเล่นทีมนี้ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆเล่น แอนบี เป็นหลักเลย เพื่อนๆตีและ stun monster ให้ได้นะครับผมกดตัว E ก็ได้ เพื่อเร่ง stun ครับผม สลับเป็นเนโกะมาตะทีนึง และสลับเป็นโคลีนเลยครับ จังหวะปั่นเพื่อนๆกดคลิกรัวด้วยนะ มันได้ปั่นรัวๆครับ เห็นไหมว่าแรงมากๆเลยนะ combo ก็จะเล่นเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม หรือถ้า จังหวะเราโดน monster โจมตีมานะครับผม เราเล่นเป็น แอน บี อยู่ อา เราตี เราสามารถเอาเนโกะมาตะมา parry ได้ ซึ่งเนโกะมาตะก็สามารถทำ Impact กับศัตรูได้เหมือนกัน พยายาม parry บ่อยๆครับ ล้มแล้วครับ สลับเป็น แอน บี แล้วก็สลับมาเป็นโคลีนอีกครั้งหนึ่งครับผม กดคลิกรัวๆไว้ปื๊บปั่น เห็นไหมมันจะปั่นรัวเลยนะครับสำหรับโคลีนนั่นเอง ซึ่ง damage หลักของทีมนี้ก็จะอยู่ที่โคลีนหมดเลยนะครับ เนโกะมาตะก็เหมือนเป็นตัว sup อีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการทำ damage หรือเพื่อนๆจะเล่นเป็นเนโกะมาตะหลักก็ได้ ไม่ผิดนะครับสำหรับทีมนี้จะเล่นเป็นเห็นไหมแล้วสถานะกายภาพมันจะขึ้นไวมากเพราะเราเล่นสองกายภาพนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีสายกายภาพที่เป็น stun เด็ดๆมาเลยก็อาจจะต้องเล่นประมาณนี้ไปก่อนนะ ข้อเสียของทีมนี้เลยนะครับผม ทีมนี้จะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าลดเกราะนั่นเองนะครับ มีแต่ damage ล้วนๆเลยนะฮะ นี่ปั่นจนตายเลยนะครับ กด skill ย้ำๆครับ มันจะปั่นเรื่อยๆ นี่ นี่กดตัว E ผมกดตัว E รัวๆนะ ปั่นได้ยาวมาก เป็นไงโคลิน เอาล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างหลังจากได้ดูตัวละครสามตัวเนโกะมาตะโคลิน แล้วก็แอนบีนะครับ combo นี้สามารถเล่นได้ในช่วงแรกๆ แต่หลังๆไปอาจจะต้องเปลี่ยนตัวนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่มีตัวใหม่ที่เข้ามาเลย ตัวถัดไปที่เข้ามาก็เป็นธาตุอีเทอร์ด้วยนั่นเองนะครับ ผมแนะนำว่าตอนนี้ยังเล่นได้สนุกอยู่นะครับ ข้อดีของทีมนี้นั่นก็คือเนโกะมาตะใช้ Energy ในการใช้ skill ต่ำมากนะครับผม และก็ แอนบี ต่ำด้วยใช้ Energy ในการใช้ skill ต่ำ ยกเว้นคอลีนนะครับผม คอลีนเป็นตัวที่ใช้ skill Energy อะไรสูงมากๆ อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่ดูคลิปไปที่เรียบร้อย ทีมนี้อาจจะถูกใจเพื่อนๆหลายคน หรืออาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะว่าอยากให้เอาเนโกะมาตะไปลองแบบไหนอีกนะครับ ส่วนทีมอื่นๆเดี๋ยวผมจะมีนำเสนอมาแน่นอน แต่ขอมีตัวละครก่อน หรือถ้าไม่มีเดี๋ยวจะจัดเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางมาให้นะครับ ส่วนนี้ผม พี ดี เอช Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ